ตอนนี้เราอยู่ในเกมภัยพิบัตินะครับ ไม่รู้ชื่อภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกครับ ปรับ frame rate ก่อน นี่คือด่านคุกนะครับผมจะเป็นโจรนะครับ แม้ชื่อช่องผมจะเป็นสายFREE ก็จริงนะครับ แต่แอบเติมนิดหน่อยครับเดี๋ยวว่าผมเลย โอเคนะครับ เราจะเป็นโจรกันนะครับ วิธีการเป็นโจรอันดับที่1นะครับ นี่ไงครับ ผมรู้ทุกอย่างผมเคยเล่นเกมหานี่มาก่อนนิ่งโว้ย โอเคนะครับเราจะออกไปเลยนะครับ โอเค รู้จริงๆว่าไปเป็นภัยพิบัติอะไร ภัยพิบัติแบบอะไรครับ ตอนนี้ ผมเพิ่งเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ครับ ฝากกดติดตามและกดไลค์ให้ด้วยครับ โอ้ยมาอยู่มาเอ้ยเอ้ยนี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนนี่อย่ามาหากู นี่ก่อนมีอยู่แล้วโอ้ภาพแบบ 4K ภาพชัดไหมครับทุกคน อยู่ในห้องนี้แล้วกันนะ มุมห้องไม่ได้ผล หามุมอื่นหามุมอื่นก่อน หามุมอื่นก่อนอยู่ด้วย อุ้ยอยู่ไม่ได้เลย เฮ้ยอยู่ตรงไหนดีเนี่ยแต่ไม่เห็นเป็นไรเลย เนี่ย อะไรวะเนี่ย มุมไหนมันก็ไม่เย็นเลยอยู่ในชักโครกมั้งเป็น Skibidi Toilet กับเย็ด ตายปะเนี่ย ลองลงไปข้างล่างหน่อยดีกว่า ไม่รู้จะตายหรือเปล่านะ ลงไปก่อน นั่งก็ไม่เห็นอืดขึ้นเลยยิ่งจะนั่ง กันทำไม นี่คลิปแรกของผมด้วยนะ ฝากกดติดตาม ฝากกดติดตามและกดไลค์ เยอะๆด้วยครับ ไม่ต้องเยอะก็ได้แต่ขอให้มีคนกดติดตามก็พอ ตอนนี้แอบตรงนี้ก่อน เผื่อจะช่วย มันมีมุมไหนที่มันเย็นมันที่มันอุ่นบ้าง อ๋อรอด รอดง่ายๆแบบนี้เลย โอเคใช่ อย่างน้อยก็รอดแล้วครับทุกคนทั้งหลาย ด่านอยู่ไหน เปิดไฟเบรกก่อน เผื่อทุกคนจะไม่เร้าใจ นี่ไงครับสิ่ง ที่มันทำแทบไม่มีอะไรเลยแทบไม่มีอะไรเสียหายเลยครับท่านผู้ชมทั้งหลาย แล้วไปดูอันนี้มันกินเสาไฟนี่โมเดลโอ้โห ผมพวกเราสายFREEครับผมไม่เกี่ยวครับ รับรองว่าคลิปของผมน่าจะไม่มีการเติมแน่นอนนอกจากจะมี Robux เดี๋ยวนะ โอเคนะครับผมตอนนี้กี่นาทีแล้วโอเค3 นาที ไว้ตรงมุมนี้ก็แล้วกันนะ มุมตรงแถวนี้ โอเคนะครับผมจะขึ้นไปกดปุ่มไม่ต้องขึ้นเราไปอยู่ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปกันนะครับผมไปไหนไม่รู้นะครับเดินมั่วไปก่อน ตอนนี้ ไม่เป็นไรครับโปรอีกแล้ว โปรผมเจอโปรครับท่านผู้ชมทั้งหลายไม่ตกใจว่าเจอบ่อยแล้ว นี่ไงสิ่งที่ผมเจอ โอ้ยฝนกรดไปก่อนไปก่อน ลงล่างก่อนลงล่างก่อน ลงล่างก่อนลงล่างก่อน โอ้ข้อความเลย ลงล่างก่อนลงล่างก่อน ลงล่างก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย เพื่อปลอดภัยของตัวผมเอง ใครเดินโอ้ยเกือบโดนทับเลย เกือบกระเด็นนะโอ้ยอยู่ด้วยเพื่อนอยู่ด้วย คุณล้างมือกับฉันได้อย่างไรนี่ใครพิมพ์วะเนี่ย แล้วก็พิมพ์อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกภาษาอังกฤษแล้วก็ขี้เกียจอ่าน โอเคนะครับตอนนี้ โอเคลดเสียง โอเคนะ ตอนนี้ผมเปิดโอ้ชิวๆครับชิวๆครับผมเคยเล่นเกมหานี่มาก่อนผมเคยบอกแล้ว ผมนั้นเคยเล่นเกมหานี่มาก่อน นี่เลย นี่ครับผม วันนี้นะครับ 46 นาที ไม่ได้ตังค์ไม่เป็นไรทำเล่นนะไม่ได้ทำจริงจัง ทำไว้เล่นๆเฉยๆช่วยฝากกดติดตามด้วยนะ และเป็นกำลังใจ ในทำคลิปต่อๆไปแล้วผมก็จะทำเกมอื่นด้วยที่ไม่ใช่เกมโบราณโบราณโบราณเลย ผมอายุ ไม่บอกอายุดีกว่านะค่อยบอก เขาบอกนะครับว่าอายุเท่าไหร่เดากับเสียง ค่อยเดาจากเสียงผมนี่แหละมันไม่มีอะไร ดีนะ บ้านผมมีคอมนะครับแต่ อ่านในคอมไม่เป็นครับสร้างในโทรศัพท์ แต่ถ้าภาพป่าไม่รู้นะครับเล่นในโทรศัพท์ เดี๋ยวผมจะอ่านแค่แป๊บเดียวนะไม่กี่นาที แต่ตอนนี้มัน5 นาทีแล้ว 5 นาทีแล้ว ฉลามมันชอบงับคุณ ส่วนผมมันชอบกินฉลาม ใครว่าอะไรไม่รู้นะครับ อยู่ข้างนอกท้าทายฝนเลยท้าทายท้าทายมานี่ดิ คิดว่าแต่มากอะขึ้นไปไม่ได้ขึ้นตรงนี้ มาตรงนี้ก็ได้วะ นี่เป็นน้ำท่วมเนาะรีบขึ้น อยู่สูงแล้วอันตรายเนี่ยจริงก็มาสิ ถ้าเคยเล่นเกมหานี่มาก่อนดึงไปสู่น้ำมิกกี้ขึ้นบน อาจจะได้ยินเสียงพัดลม ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่าครับ แต่ขออภัยด้วยนะครับ อู้ ดาวตกชิวๆครับผม รับรองว่าโดนหัวเต็มๆ ยังชิวๆครับผม ชิวๆครับ ชิวๆ เนี่ย ดูดิ กูยืนตรงเนี้ย ยังไม่ตายเลยเนี่ย เนี่ย ผมบอกแล้วว่าผมเป็นนัก อุ้ย ผมบอกแล้วว่าผมเคยเล่นเกมหานี้มาก่อนนะ ผมเป็นนักชำนาญระดับโลกเลยนะ ขอบอกไว้ก่อน เดี๋ยวโม้ไปเลย โอ้ย โอ้ โดนดาเมจ โอ้ ลุก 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 โอเค โอเค ไม่น่าโม้เยอะเลย ไม่น่าโม้เลย ไม่น่าโม้เลยฮะ โดนเศษซากตึกนี่แทบไปเลย เลือดลดเลย แต่โชคดีที่ไม่โดนอุกกาบาตนะครับ ไม่งั้นผมน่าจะตายตั้งนานแล้ว ลองหันไปข้างบนดิ โอเค แล้วก็ไม่โดนนะครับผม ผมทำท่ามันเลยหัดเลยนะ ผมอยู่โรงเรียนการนวดครับ โยฮอต ทหาร แล้วต้องยืนสุดไป แล้วก็ยืนตรงนี้ตลอดชาติด้วย ไม่ตายแล้วก็มีคนอยู่ข้างนอกนะครับ โคตรชิลเลยครับ เหมือนสิ่งที่เรียกว่ามีมอะ ดูแบบนี้ โอ้ เป็นสปีดละ ผมจะอัดได้แค่แป๊บเดียว แป๊บเดียวบ้านพ่อ 10 นาที เดี๋ยวผมจะตัดช่วงแรกๆออกนะ แล้วกูจะบอกทำไมว่ามันช่วงแรกๆ เออ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวผมจะตัดช่วงที่เสียเวลาออก เพื่อจะไม่ต้องเสียเวลาขนาดนั้น เล่นแค่นี้ไม่ก็กี่นาทีแล้ว 8 นาที เหี้ย 8 นาทีเลยเหรอ <coughs> ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมก็จะไปเล่นแบบอื่นด้วยนะ นี่ครับคือสภาพของโปรครับ เนื้อเรื่องได้กล่าวไว้ว่า อย่าแตะตัวโปรเด็ดขาด ไม่งั้นคุณจะปลิว ไม่เห็นปลิวเลย นี่ไง แต่งตัวแปลกๆ แบบนี้มันดูโปรมากเลยนะ ผม โอ้ ว่าแล้วอย่าแตะตัวโปร ไอ้ตาย ตื้อ ตายเลยทีนี้ ตาย อดเล่น ชุดโจรหาหมด เดี๋ยวช่วงนี้ผมจะตัดไปนะครับ ผมตัดภาพมาตรงนี้นะครับ ภัยพิบัติของมันคือแผ่นดินไหวครับ ท่านผู้ชมที่เคยเล่นเกมนี้ก็น่าจะรู้นะมันเป็นภัยพิบัติอะไร สำหรับนั้นอะ เปิดเฟรมเรทหน่อย จะให้เห็นทั่วถึง ไม่แหลก เกมนี้โทรศัพท์ผมมันกาก แป๊บเดียวหรือ 84 ต้องเล่นตอนไหนวะ เออ ปุงปัง อิด อย่าผลักดิ อิด ยัง ลา สระอู อะไร พิมพ์อะไรเอ่ยก่อนนะครับ งงไปไกลตาแตกเลยนี่ โอเคนะครับ ผมก็จะตัดไปเหมือนเดิมอะ เสียเวลา ตอนนี้ผมตายเลย พี่นัทกำลังจะตัดคลิป เอ้ย ตัดฉากนี้ออกไป แต่มันมีโปรเอาสิ่งของมานะเด็ก คือประเด็นเอาตายเลยเนี่ย เดี๋ยว โปรเนี่ย โปรเนี่ย เดี๋ยว แม่งเซิร์ฟนี้แม่งปั่นป่วนละ เอาไงต่อดีทีนี้ ควรเล่นต่อหรือเล่นต่อรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ โอ้โห มึงดูโปรดิครับ ดูครับ โปรเยอะแค่ไหนก็รู้ครับ ดราม่ายิ่งมีอยู่ แล้วมันก็มีคนพิมพ์ว่าสต็อป นั่นก็เคยอยู่นะครับ เกือบตัวดาเมจ โอ้ย มึงไปได้แล้วไอ้โปร โอ้โห อ้าว ตายเลย เออ เรียบร้อย ตัวแตก ตัวแตกเลย โอ้โห อัดเหตุการณ์นี้ไว้ได้ครับ อัดเหตุการณ์ได้ดีชัดเจนนะ ชัดเจนเต็มสองตาไม่ต้องบอกก็รู้ ดูดิ โอ้ เอ้ย สมน้ำหน้า มึงแกล้งกูไม่ได้แล้ว ไม่สามารถใช้โปรกับฉันได้แล้ว สวนสนุกมหาประลัยนะครับผม ชิงช้าสวรรค์มหาประลัย เลือกไปสวรรค์จริงแน่นอน โอเค เราจะไปขี่นะครับ เราจะไปนั่งไม่ใช่ขี่ เราจะไปนั่งกันนะครับ แล้วทำไมมันส่ายแบบนี้วะ หรือว่าภาพมันแหลกเอง น่าจะแหลกเองเหรอมั้ง หรือว่าโปรมันทำ เดี๋ยว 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 อุ้ย อุ้ย ขึ้นไม่ได้ โอ้ย ขึ้นได้แล้ว โอเค นะครับผม อันนี้เสียงเพื่อทำคลิปเลยนะฮะ ถ้าผมเล่นคนเดียวไม่ได้อัดคลิปเหมือนตอนเมื่อหลายปีก่อนนะ ผมก็จะไม่เล่นแบบนี้ เพราะใครๆก็รู้ อันนี้มันชิงช้าสวรรค์มหาประลัย บรรลัยการช่างด้วย เพราะส่วนใหญ่มันจะพังตลอดนะ แล้วคิดว่าอันนี้จะเป็นอะไร คนลองพิมพ์มาเลยครับ หรือไม่ต้องพิมพ์หรอก โอ้ น้ำท่วม เดี๋ยวทุกคน โอ้ย เอาตาย เออ แล้วกระโดดมาโง่ซะด้วยนะ เดี๋ยวฉากนี้ก็จะตัดไปครับ ถ้ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวผม โอเคนะครับ หวังว่าจะไม่มีดราม่าอะไรทั้งสิ้นนะ เออ อะไรนะ รายงานการโกง เออ ไม่ขี้กระดาษหรอก อีเบคอนมันอยู่ปะวะ โอ้ มันมีอีโปอีกแล้วเหรอ มึงโปอะไรนักหนาเนี่ย กลับมาเล่นเกมนี้ทีไรแม่งเจอโปรทุกที อู้ ภูเขาอีกวะ ใช้สูตรโกงดีกว่า เสร็จโจรนะทีนี้ ใช้สูตรโกงนะ <coughs> อาจจะมีอาการเสลดนิดหน่อยนะ มันน่าจะไม่ป่วยหรอก นี่น่าจะเป็นไข้มั้งนะ ไม่รู้เหมือนกัน ทุกคนก็น่าจะรู้กันดีว่าอันนี้มันคืออะไร แต่บางคนที่ไม่ได้เล่นเกมนี้นะก็ไม่รู้ มันเป็นหิมะถล่ม เผื่อคนไม่รู้นะฮะ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า นี่คือสิ่งที่เรียกว่าภูเขาหิมะ แล้วก็มีคนขึ้นตามผมด้วยครับ สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ เราจะมารีวิวสิ่งที่เรียกว่าแมปนี้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นแมปในตำนานโคตรตำนานโคตรตำนานที่ผมยังไม่เกิด หิมะกำลังจะหล่นลงมานะครับ ผมอยู่กับโกโจครับ กลายเป็นคิดแคทไปซะ อยู่ด้วย อยู่ด้วยโกโจ โกโจซารุ อยู่ด้วย อามุเกนบาบัง บาบังไว้ อยู่ด้วย อยู่ด้วย อยู่ด้วยสิ มีคนตายมากมายส่วนเรานะครับ อยู่ชิวๆครับ ผมรู้เทคนิคได้เลย เดี๋ยวเล่นอีกรอบนึงก็จะจบคลิปเลยนะ ก็คือแบตหมดมันน้อย อ๋อ โปรแล้ว จะมาทำไมเนี่ย จะอยู่ตรงบนเขาเนี่ย ไปปูที่อื่นนู่นไป ไม่ ฉันชนะ อะไรมันผิด เออ ลิน อันนี้ ถ้าช่วงไหนตายผมก็จะตัดไปเลยฮะ ไอ้แบบไหนที่มันเสียเวลาก็จะตัดไป ตัดไปคุยกับเหล้าม่วง นั่นแหละ พูดง่ายๆ เข้าใจความนะครับ เนาะ คลิปจะยาวหน่อย มันทำครั้งแรก 10 นาทีแหละ 15 นาทีด้วยซ้ำนั่นแหละ เกือบ 15 นาที โรงงานนะครับ แบบใหม่แต่ไม่ใหม่ขนาดนั้น เพราะภัยพิบัติเมื่อกี้ใหม่ ใหม่กว่าหิมะถล่ม รถแทรกเตอร์ แจ็คแมคโคร ไปก่อน ไปก่อนก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้ริมๆเลย ริมๆดีๆ โคตรดีจัดเลย ภาพจะแหลกอยู่นะครับ ขอโทษที่ความแหลกของผมนะครับ โทรศัพท์กาก เหวี่ยงได้ปะ เหวี่ยงไม่ได้ก็ในโทรศัพท์เหวี่ยงไม่เป็นนะครับ สวัสดีครับ โอเค ตอนนี้ คุณคิดว่าจะเป็นภัยพิบัติอะไรครับ คิดว่าจะเป็นภัยพิบัติอะไร คิดดูดีๆ มาตอนไหนก็มา ไฟไหม้รีบออก ว่าแล้ว ไฟไหม้ อันนี้ชิวๆแล้ว มันไม่เป็นไรหรอก เออ ชิวๆ ชิวๆครับ อันสุดท้ายนี่โคตรจิ๋ว จิ๋วอะไร ชิวจัดเลยอะครับ ยกเว้นไอ้โปนมันไม่ชิวเลย มันจะมาป่วนเรา โอเค ตอนนี้ 15 นาทีแล้ว จบเพียงเท่านี้ ไม่งั้นแบตหมดนะครับ โอ้ ไฟไหม้ครับ โคตรสมจริงนะครับ แมปโคตรเก่าแม่งโคตรสมจริงนะครับ เดี๋ยวผมติดไฟให้ดู เนี่ยครับ คือคนที่ โอ้ย โอ้ย แรงอยู่นะ ติดแรงอยู่นะ ติด นี่คือคนที่สภาพไม่ดูว่า นี่เรื่องนี้สอนรู้ว่าอย่าเข้าโรงงานมั่วๆ ไม่งั้นคุณจะ โว้ย ร้อน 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 หัวตายแล้ว เออ ตาย ตายภัยพิบัติงูเลย เพราะโปนเลย ไม่ใช่เลย ภัยพิบัติของแท้ โอเคนะครับ ก็เละเป็นขี้เลยครับ เละเป็นโจ๊กเลย ดูครับ ไฟไหม้เละเลยครับ เละแต่ไม่เละขนาดนั้น เพราะเป็นแบบเก่าอะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องกด แต่อย่ากดยอดดิสไลค์นะ แต่วันนี้ก็มีแค่นี้แหละ บ๊ายบาย